วันนี้ได้มางานกินเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ ของเพื่อนรุ่นเดียวกัน <laughs> แม่ของเขาเจริญรุ่งเรืองก็ขอยินดีด้วย ขอเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะเพื่อนนะ โอ้ย ยกมาทั้งครอบครัวเลยเรา <laughs> ทั้งลูกทั้งหลาน <laughs> เพื่อนขึ้นบ้านใหม่ทั้งทีนี่ มากันเต็มที่เลย <laughs> นี่ล้อเล่นล้อเล่น ไอ้ตัวเล็กนี่กวนดีจังเลย เห็นไหมเนี่ย โอ้โห พ่อเจ้าภาพ พ่อเจ้าภาพขึ้นร้องเพลง <laughs> ตาน้อย ตาน้อย พ่อเจ้าภาพขึ้นร้องเพลง ได้ทิปเยอะน่าดูเลยนะ ตาน้อยเนี่ย โอ้โห <laughs> งานนี้เป็นงานเล็กๆครับ ประมาณ 20 กว่าโต๊ะเนี่ย ประมาณ 20 โต๊ะนี่ครับ เป็นโต๊ะแบบว่าหากันเอง โอ้โห นักร้องนี่ นักร้องตามบ้านนี่นะครับ แต่ว่าเสียงดีมาก เสียงดีมาก เสียงดีมาก ผมได้ยินแล้วผมก็ประทับใจ ประทับใจ <laughs> ฟังแล้วมีความสุข นานๆออกงานทีนึงครับ เราเป็นผู้ที่ว่าไม่ค่อยมีหน้าตาในสังคมเท่าไหร่ ก็นานๆมีใครให้เกียรติรับเชิญเรา เราก็มีความสุขครับ ยินดี ยินดี <laughs> นี่พวกพี่ป้าน้าอา เพื่อนๆก็มานั่งคุยกัน โอ้ นี่ สองสาว นี่คนในบ้านนะเนี่ย คนในบ้านเห็นไหมเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย ผมว่าระดับมืออาชีพเลยนะ เขาร้องเพลงเนี่ย นี่เพื่อนๆก็ลุกมาเต้นรำกัน เต้นรำก็ส่งเสริมครับ ส่งเสริมให้บ้านนี้เจริญรุ่งเรือง เขาเรียกว่าบ้านอยู่แล้วรวย บ้านอยู่แล้วรวย บ้านสีชมพู คุณโบ๊ะ คุณเมย์นะ คุณโบ๊ะนี่เรียนหนังสือรุ่นเดียวกัน คุณเมย์เป็นรุ่นน้อง เป็นแฟนเขาก็คนบ้านเดียวกันนี่แหละ เจริญรุ่งเรือง เราก็ดีใจด้วยนะ โอ้ งานนี้สนุกสนานมาก สนุกสนานมากเลยครับ ลูกชายไม่อยากกลับเลย ลูกชายไม่อยากกลับเลย โอ้ เต้นรำสนุก